หนึ่ง อี คุณผู้ชมครับ เอส เอ็ม อี มีตังเยอะในลีกที่หนึ่งได้ให้ผู้เข้าแข่งขันแข่งทำธุรกิจขายอาหารกล่องตอนกลางวันซึ่งการลงทุนในธุรกิจอาหารกล่องไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องมากด้วยกลยุทธ์มัดใจศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ทำการวิเคราะห์ปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจอาหารกล่องไว้ว่า หนึ่ง ฝีมือและรสชาติอาหารต้องดีมีคุณภาพที่สำคัญต้องสะอาดสดใหม่เสมอ สอง เมนูอาหารน่าสนใจและหลากหลายเน้นการตกแต่งที่สวยงาม สาม สร้างสรรค์การนำเสนออาหารรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอจะทำให้ได้รับความสนใจและเกิดการบอกต่อมากยิ่งขึ้น สี่ บรรจุภัณฑ์มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน ห้า ราคาเมนูอาหารสามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งขันหรือผลิตภัณฑ์ทดแทนอื่นๆ หก มีจุดขายที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายสะดวกในการซื้อหาทำการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆเพื่อให้ลูกค้าจดจำร้านได้อยู่เสมอและการแข่งขันเรียลลิตี้พิชิตเงินล้านในวันนี้หมิงและปื๊ดผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออยู่เพียงสองคนก็ได้ใช้ความสามารถเพื่อให้ธุรกิจการขายอาหารกล่องตอนกลางวันของเขาได้กำไรชนะคู่ต่อสู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางรายการยังได้เพิ่มอุปสรรคในการขายเข้าไปอีกด้วยการนำร้านระดับมือโปรมาลงพื้นที่เจ๊จงหมูทอด
น้องคะขอโทษนะคะเจ๊ไม่มีเวลาคุยนะคะกำลังยุ่งค่ะ เฮ้ยหมดแล้วเว้ยเฮ้ย
ทั้งสองต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะในครั้งนี้
คุณเปิดวงการอาหารไม่มีความจำเป็นต้องก๊อปปี้สูตรใครคุณหาสูตรของคุณเองนั่นแหละถูกต้องครับ
หมิงเป็นไฮโดรเจนตัวเองติดไฟไม่ช่วยให้คนอื่นไฟติด
การแข่งขันมันเหลืออีกอาทิตย์เดียวนะครับแยกแยะให้ชัดเจนว่า เรากำลังจะแข่งขันอีกหนึ่งอาทิตย์หรือเราจะเก็บสิ่งที่ได้รับคำแนะนำไปไปใช้ตลอดไป
และวันนี้เป็นวันที่จะตัดสินการต่อสู้ในครั้งนี้เปิดและหมิงใครจะพิชิตเงินสดหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกสิกรไทยไปได้มาร่วมลุ้นกันใน เอส เอ็ม อี มีตังเยอะในวันนี้ครับ
S M E มีตังเยอะ S M E มีตังเยอะ ถ้าทำธุรกิจทั้งที ต้องได้มีตังเยอะ ทำธุรกิจให้ดีดีดี มีตังเยอะ เอส เอ็ม อี
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ เอส เอ็ม อี
มีตังค์เยอะ
มีตังค์เยอะอยากทำธุรกิจทั้งทีต้องมีตังค์เยอะสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยครับ
เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกค่ะวันนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าก้าวสุดท้ายแล้วที่จะมีเพียงคนเดียวได้เป็นแชมป์ของ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม อี เราในวันนี้ต้องบอกว่ามีเพียงคนเดียวค่ะที่จะได้เงินสดหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกสิกรไทยค่ะ
และที่สำคัญนะครับตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้เข้าแข่งขันที่สามารถเข้ามาสู่สัปดาห์สุดท้ายได้เนี่ยเหลือเพียงแค่สองทีมเท่านั้น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
และสองทีมนี้นะครับจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่ได้พิชิตเงินล้านนั่นหมายความว่าจะมีผู้แพ้และก็ผู้ชนะนะครับแต่ถึงจะมีผู้แพ้และผู้ชนะเนี่ยทั้งสองทีมนี้ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากกับการที่ได้เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี มีตังเยอะเพราะได้รับคำแนะนำในการประกอบธุรกิจจากกูรูทั้งสามท่านของเรานะครับ
ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าสำหรับทั้งสองทีมเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้กูรูของเราทั้งสามท่านนำทีมโดยหัวหน้าทีมจาก
ใช่ครับ
เค เอส เอ็ม อี คุณพัชระสมราภารองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยค่ะ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจอาหารนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ และผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับทั้งสองทีมก็พร้อมอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ทีมของ Box by g r i z i l l a นำทีมโดยคุณหมิงครับ
ย่า
ครับ ทีมของไซคาคาเฟ่นำทีมโดยคุณปื๊ดครับ
ยินดีต้อนรับทั้งสองทีมค่ะ
เอาละครับทั้งสองทีมผ่านเข้ามาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับมีทีมใดทีมหนึ่งได้เงินล้านไปอย่างแน่นอนเป็นหนึ่งล้านบาทแรกจากธนาคารกสิกรไทยนะครับงั้นเราไปชมผลงานในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับเพื่อที่เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เขาจะสามารถพิชิตเงินล้านกันนะครับเริ่มต้นด้วยทีมของคุณหมิงก่อนเลยนะครับมาดูกันครับว่า
ค่ะ ค่ะ
Box by g r i z i l l a ในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเชิญชมครับ
สำหรับสัปดาห์ที่สี่ซึ่งถือเป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขันเมนูชูโรงของคุณหมิงยังคงเป็นข้าวแกงกะหรี่เหมือนเดิมครับแต่เพิ่มมาด้วยบะหมี่หมูทงคัตสึ
อร่อยนะ ขอบพระคุณครับหกสิบห้าบาท
และสิ่งที่น่าสนใจครับคือการเพิ่มผู้ช่วยในการขายเป็นน้องๆนักเรียนที่มาหารายได้ในช่วงปิดเทอม
อร่อยด้วยนะคะ
ก็ตะเวนขายกันไป นี่ครับ แหมเมื่อเทียบกับพนักงานขายของคุณปื๊ดสัปดาห์ที่แล้วนี่แหมเทียบกันไม่ได้เลยดูครับพนักงานของคุณปื๊ดเขาดู
มากเลยหนูอยากขายหมดเลย
คือวันนี้เนี่ยผมมีทีมขายพิเศษขึ้นมาสองคนนะฮะขายได้สามกล่อง
ก็ตอนแรกหนูกะว่าถ้าหนูขายได้ประมาณแค่หกหรือเจ็ดกล่องหรือสิบกล่องประมาณนี้หนูก็จะบอกพี่เขาว่าไม่เป็นไรหนูเอาหนูมาช่วยพี่เขาเฉยๆ
คุณหมิงครับคุณปื๊ดก็เคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วไปดูครับ
คืออันนี้เป็นอาชีพจริงเลยครับ คนที่เลือกมาก็ต้องทำงานได้จริง ไม่ใช่ที่ฝึกงาน
ถูกต้องครับแม่
เอาละครับอยู่กับผมพลากุ้งครับและนี่คือ เอส เอ็ม อี มีตังเยอะผมต้องมีภารกิจเด็ดๆมาให้พวกคุณอีกแล้วเราไปเจอกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนกันเลย
และนี่คือที่ปรึกษาทางธุรกิจที่จะมาช่วยทั้งสองคนครับท่านแรกเจ้าของธุรกิจ เจ เอ็ม Cuisine ผู้ซึ่งใช้การตลาดแบบโซเชียลมีเดียทำให้แบรนด์เจ๊กเม้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้นตำรับเพชรบุรีเป็นที่โด่งดังแล้วครับส่วนท่านที่สองคุณโอเจ้าของ เจ คิว ปูม้านึ่งเดลิเวอรี่ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในการขายอาหารทะเลเดลิเวอรี่บน Facebook ครับ
วันนี้ครับเขาสองคนนะฮะจะมาเป็นที่ปรึกษากับพวกคุณในทุกๆเรื่องการวางแผนการตลาดการขาย Delivery ออนไลน์ต่างๆผมมีเวลาให้คุณไม่ถึงสามสิบวินาทีคุณสองคนต้อง present เขาว่าของดีของร้านคุณมันคืออะไร
คือของผมเนี่ยตอนนี้ตัวที่ขายดีที่สุดของผมนะครับมันจะเป็นบะหมี่เบนโตะเทวาซึ่ง
สี่
เราจัดแพ็กเกจแล้วสวยงามลูกค้าปลากระเป๋าตังค์ซื้อได้ง่ายครับเจ็ดสิบบาท
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
หมิงเนี่ยนะครับทำโฟกัสอยู่อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ก็คือเป็นแกงกะหรี่นะครับลูกค้าเนี่ยชอบหมดเลยผมขายด้วยราคาเดียวทั้งหมดเลยหกสิบห้าบาทครับขายง่ายคิดง่ายแล้วก็ทอนง่าย
สิบ แปด เจ็ด หก ใช้เวลาเหลือด้วยนะครับผมถึงเวลาแล้วครับให้คุณไอซ์เลือกก่อนครับ ใช่ครับ เลือกคุณหมิงนะครับ
คุณไอซ์เลือกคุณหมิงครับแน่นอนครับคุณโอก็เลือกคุณปื๊ดครับหลังจากนั้นครับคุณไอซ์ก็มาช่วยคุณหมิงวางแผนการตลาดโดยเน้นการใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการเพิ่มยอดขายครับ
ถ้าทานแล้วรู้สึกดีฝากถ่ายรูปโพสต์ลง Instagram ใส่แท็กบล็อกอะไรก็แล้วแต่ เราเตรียมแท็กไว้ให้เขาจะให้เขา copy เอาไปโพสต์ได้ง่ายๆ
และตอนนี้ครับอาวุธโซเชียลมีเดียเริ่มทำงานแล้วครับ และนี่ก็คือการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าซึ่งได้มาจากคำแนะนำของคุณไอซ์เช่นเดียวกันครับ
วันนี้ก็จะแบ่งทีมว่าเดี๋ยวผมไปไป pitch project นะฮะที่ตลาดตลาดหลักทรัพย์อาจจะได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กล่อง
โอ้โหเยอะทีเดียวครับคุณหมิงครับได้รับคำแนะนำจากคุณไอซ์ให้ไป present อาหารที่ตลาดหลักทรัพย์ครับและนี่ครับโอ้ยมาตลาดหลักทรัพย์ต้องหล่อแบบฮ่องกงแบบนี้เลยหรือไงเนี่ยและที่นี่มีการอบรมนักลงทุนรุ่นใหม่เพื่อสังคมอยู่พอดีเลย
ที่ทำร้านอาหารอยู่ แล้วก็ ให้ออกโจทย์ว่าเราต้องทำอาหารกลางวันแข่งกันหกสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
หกสิบห้าบาท วันนี้น้องได้คูปองเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกล่องหกสิบห้าบาท
น้องซื้อไหมครับหกสิบห้า
ซื้อนะฮะ
ซื้อไหวไหมครับมีเงินเท่าไหร่ครับมีเงินเท่าไหร่ครับ
น้องๆบอกสี่สิบบาทได้ไหม
น้องเขามีเงินแค่สี่สิบบาทครับ
คือว่าพี่เตรียมเป็นโปรโมชั่นพิเศษยังพูดไม่หมดครับ
เป็นไงครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าคุณน้องทุกคนนะครับ
เหมาหมด
เหมาหมดนะฮะสามร้อย
อ่า
สี่ร้อยคนอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงน้องสี่สิบบาทได้ทั้งอาทิตย์เลย
โอเคครับใครที่ยกมือไหมครับ
ได้มีโอกาสมา present อาหารถึงที่นี่น้องๆทั้งสามร้อยคนจะว่าอย่างไรกับโปรโมชั่นของคุณหมิง แหมลุ้นจริงๆเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันในช่วงหน้ากับ เอส เอ็ม อี มีตังเยอะครับ
เค เอส เอ็ม อี รุกรับกับเทรนด์ เอ อี ซี นิ้วโป้งนักเขียนคนดังที่มีมุมมองแตกต่างอย่างลงตัว จะมาบอกเล่าเทรนด์ธุรกิจรับ เอ อี ซี
เคยไหมครับเวลาเข้าพักโรงแรมแพงๆนะครับรู้สึกว่ายังอยู่ไม่ทันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปเลยนะฮะเพราะว่าเรานอนแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองแต่ว่านักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เนี่ยเขามีทางเลือกกันแล้วนะครับนั่นก็คือ Budget Hotel ครับสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการกับความรู้แบบ เค เอส เอ็ม อี รุกรับจับเทรนด์ เอ อี ซี Budget Hotel เป็นที่พักในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมาตรฐานเหมือนโรงแรมชั้นดีแต่ว่าเขาพยายามบริหารจัดการนะครับให้ต้นทุนต่ำที่สุดทั้งนี้ก็เพื่อให้ห้องพักราคาถูกที่สุดเช่นกัน Budget Hotel บางแห่งถึงขั้นเปิดห้องว่างๆให้เช่า ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ที่นอนสบู่แชมพูก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละรายการนั่นยิ่งทำให้ราคาถูกลงไปอีกครับจากข้อมูลแล้วนะฮะขนาดไม่ใช่ช่วง High Season นะครับ Budget Hotel ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีผู้เข้าพักถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นับว่าตลาดกว้างมากและ เอ อี ซี ก็กำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการจะมากขึ้นไปอีกจึงเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเยอะมากและไม่น่าพลาดครับ